จึงปรึกษากับหลวงปู่คีรี หลวงปู่ครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนตอบว่า สงครามกำลังมาเราไม่อาจนิ่งเฉย หากมีหนทางปกป้องชีวิตคนหมู่มาก แต่โยมก็ต้องตัดสินใจอย่างแยบคาย บ่วงนาคบาศจะสำแดงฤทธิ์ในทางที่ดีได้ ถ้าผู้ใช้มีสัจจะและเมตตา หากพวกเขานำไปใช้เพื่อทำลายล้างบ่วงก็อาจไม่ยอมเชื่อฟัง หรืออาจจะสร้างหายนะเสียเอง โยมอาจต้องไปพบแม่ทัพด้วยตัวเอง เจรจาเงื่อนไขที่เหมาะสม เคนครุ่นคิดและตัดสินใจออกเดินทางไปนครหลวง พร้อมด้วยเพื่อนบ้านอีกสองสามคนที่ไว้ใจได้ พวกเขาออกเดินทางด้วยเกวียนลากโดยวัว ผ่านทางกันดารบางช่วงยังต้องล่องเรือข้ามแม่น้ำใหญ่ไป เมื่อถึงกำแพงนครหลวงก็พบกองทหารตรวจตาอย่างเข้มงวด ก่อนจะนำเคนไปเฝ้าแม่ทัพพิสิทธิ์ตามสารเรียก แม่ทัพพิสิทธิ์เป็นชายวัยกลางคน รูปร่างสูงใหญ่ ผิวสีแทนเพราะออกรบกลางแดดมานาน เขามีชื่อเสียงด้านฝีมือรบที่เก่งกล้า และความเด็ดขาดในสนามรบ เคนถูกพาไปยังห้องโถงกว้าง ตรงกลางปูพรมแดงลวดลายจักรๆวงๆ มีทหารยืนเฝ้าโดยรอบ บรรยากาศชวนให้รู้สึกถึงอำนาจและความกดดัน แม่ทัพพิสิทธิ์เริ่มต้นการสนทนาด้วยน้ำเสียงห้าวหาญ เจ้าคือเคนใช่หรือไม่ ข้าได้ยินว่าเจ้าเป็นชาวบ้านยากจน กลับได้ครอบครองเครื่องรางวิเศษที่เรียกขานว่าบ่วงนาคบาศ ข้าขอดูหน่อยได้ไหม เคนยังไม่ทันตอบ ท่านแม่ทัพก็เอ่ยต่อรัวเร็ว แผ่นดินกำลังจะมีศึก เราต้องการอาวุธหรือเครื่องรางที่ช่วยทำให้เราได้เปรียบ เจ้าเองก็เป็นพลเมืองที่ควรจะภักดีต่อแผ่นดินมิใช่หรือ เคนสูดหายใจลึกๆตั้งสติ ก่อนจะโค้งคำนับเล็กน้อยแล้วกล่าวอย่างสุภาพ ข้าตระหนักถึงภัยสงครามและเต็มใจจะช่วยปกป้องบ้านเมือง แต่บ่วงนาคบาศนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่พญานาคประทานเพื่อใช้ในทางคุณธรรม มันมิได้ถูกสร้างมาเพื่อฆ่าหรือทำลายอย่างเลือดเย็น หากแม่ทัพรับปากว่าใช้เพียงเพื่อป้องกันชีวิตผู้บริสุทธิ์ ข้าจึงจะมอบให้ชั่วคราวตามแต่กาลเทศะ แม่ทัพพิสิทธิ์เลิกคิ้ว ดูแปลกใจที่เคนกล้าเสนอเงื่อนไขในถิ่นของเขาเอง เจ้าเป็นใครถึงมากำหนดเงื่อนไขให้ข้า เขาเอ่ยเสียงดุดัน ก่อนจะทอดสายตาไปที่บ่วงนาคบาศซึ่งเคนถืออยู่ในถุงผ้าขาว เคนเลื่อนผ้าออกอย่างระมัดระวัง เผยให้เห็นวงห่วงสีออก